มาได้อจ้าพี่น้องกินตำซั่วนำกันจ้า นี่จ้า มาด้วยเมนูนะคะ มาด้วยเมนูตำซั่วหมูยอใส่ข้าวโพดนะคะ ผักสดๆนะคะ กวางตุ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวสิจัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อสิจัดให้เบิ่งเด้อว่ามันกินแบบใดแซ่บขนาดใดนี่ อือหือตำซั่วแซ่บอันนี้ผักกันจองใส่ผักกันจองเด้นี่ผักกันจองแซ่บๆรู้จักผักกันจองบ่พี่น้องอืมอันนี้หมูยอ หมูยอใส่เป็นกิโลพุ่นเด้เบิ่งแหน่อืมนี่เด้อพี่น้องอืมอืมอืมคือล่ะกินแบบห่อเมี่ยงก็ได้เด้กินแบบห่อเมี่ยงก็ได้เด้อพี่น้องอืมมาเด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า นี่จ้า นี่จ้า มาเด้อจ้า